ถึงแล้ว สวน To Be Garden เชียงใหม่ มาเชียงใหม่ก็ต้องมาใช่ปะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจันบีมีต้นไม้แบบไหนบ้าง คาเฟ่เป็นยังไง น่ารักไหม นี่อันนี้ผมอยู่ตรงที่จอดรถนะครับ นี้มาวันอาทิตย์ ก็จะ คนยังน้อยอยู่ ถือว่าดี ถือว่าดี นี่เปิดมาได้เบาบับด่างสองต้นหน้าบ้าน อันนี้เป็นโซนกลางแจ้ง ก็ล้อมเชือกง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เป็นทางลาด แล้วก็ปลูกเลยเลือกไม้ที่ ทนแดดทนฝนปล่อยทิ้งยาวๆ นี่เป็นโรงเรือนที่สำหรับขายไม้ อยู่ข้างหน้าเลยนะ นี่เข้ามานี่ทางเข้าเขา นี่คาเฟ่ในตำนาน คาเฟ่น่ารักในตำนาน โอ้โซนนู้นเป็นโซน outdoor นะครับ เราไปทางนู้นได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ร้านกาแฟอยู่ในนี้ เดี๋ยวเดินข้างนอกก่อน อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวเข้านะ อย่าเข้าไป โอ้ ลงหินเบอร์เล็กด้วยเนาะ นี่โซน outdoor นี่ร้านกาแฟ outdoor เขาอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหม เมื่อกี้นี้ ขอบคุณครับ นี่ ตอนนี้มาอยู่บนชั้น3ของอาคารคาเฟ่นี่แหละ มองจากข้างล่างลง มองจากข้างบนลงไป ตรงนั้นเป็น อาคารที่ใช้ขายกาแฟ outdoor เนาะ แล้วก็ สวนนั้นสแลนตรงนั้นนะครับ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของ จันบีที่เพาะพันไม้น่าจะอยู่โซนนู้นด้วยนะเนี่ย โอ้เยอะแฮะ ตรงนั้นเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขา นี่ร้านกาแฟเราอยู่ตรงนี้ ข้างล่าง ครับ ออกไปโน่นที่จอดรถเรา จันบีไม่ตื่น ไม่เป็นไรเรา ไม่รบกวนเวลาเขาเรามาเที่ยวบ้านเขาเราก็มา ดูส่วนของเขาแล้วกันเนาะ สวยอ่ะชอบอยากมีแบบนี้ ดูดิดูดิโห เนี่ยแป๊บมาขยายก่อน เนี่ย ได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากทำเนาะ ดีๆอ่ะชอบอ่ะ อย่างนี้ นี่อันนี้เขากวางออสเตรเลียใช่ไหม ใช่กลางแจ้งเลยจ้า นี่โอเม็กซิกัน ได้ดอกแล้วด้วย นี่หน้าร้านหน้าร้าน มีเหมียวด้วย ใบแน่นดีจังเลย ดูสิ อยู่กลางแจ้งนี่มันชอบนะเนี่ย สวยงามสวยงาม อยู่กลางแจ้งนี่มัน แน่นตึบดีจริงๆเลย นี่ อุ้งมือหมีปะเนี่ย คราวหน้ามาอีก วันนี้เดี๋ยวต้องรีบไปธุระต่อแล้ว แต่ว่า ยังรู้สึกว่ายังค้างคาใจนะ ยังไม่ได้คุยกับจันบีเลย น่าจะได้ขอความรู้จากเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เขามีประสบการณ์แล้วไง เรามันมือใหม่เราก็อยากจะทำตามสไตล์เราบ้างนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีแม่แบบก่อนใช่ไหม เราเดินตามคนที่เขาทำมาก่อนเนี่ย มันก็จะไม่เจ็บมากไง <laughs> โอเค วันนี้ไปก่อนครับ แฮปปี้มากเลยมาอยู่สวนจันบี เดี๋ยวเอาไว้ มีโอกาสจะแวะมาใหม่นะครับ เผื่อว่าจันบีได้แวะมาดูเนาะคงจะได้เจอกันในโอกาสหน้า เดี๋ยวว่าผมจะมาหาใหม่นะครับจารย์ สวัสดีครับ